สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนเรื่องการสร้าง Blogger ซึ่ง มี เพื่อนคนหนึ่งนะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านเชื่อว่าอีกหลายๆท่านนะครับช่วงนี้กระแสอินเทอร์เน็ตนอกจาก Facebook ที่เป็นเครื่องมือในการ โพสต์ในการแสดงความคิดเห็นต่างๆแล้ว หลายๆคนอาจจะมี บางสิ่งบางอย่างที่อยากจะบอกเล่า Blogger เป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งมีมานานมาก นะครับซึ่งมีมานานมากเป็นบริการของ Google ซึ่งจะช่วยให้ท่านเขียนเล่าเรื่องราวและความทรงจำของท่านไว้เพื่อที่จะแชร์ให้กับคนอื่นได้รับรู้นะครับ ก่อนอื่นเลยให้เราเข้ามาที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วเข้าไปที่ Google นะครับ หลังจากนั้นให้ ทุกท่านพิมพ์คำว่า Blogger เสร็จแล้วนะครับท่านจะเห็น เว็บแรกเลย blogger.com ให้ท่านคลิกเข้าไปครับ ถ้าหากท่านที่มี อีเมล address ของ Gmail อยู่แล้วก็จะขึ้นสถานะนะครับแต่ถ้าท่านไหนไม่มีท่านก็สามารถคลิกเข้าที่คำว่าลงชื่อเข้าใช้หรือสร้างบล็อกของคุณได้นะครับ อันนี้คือผมเริ่มจากไม่มีนะครับแล้วผมก็เลือก อีเมลที่ผมสร้างไว้แล้วนะครับ หากท่านที่ไม่มีก็สมัครสมาชิก Gmail ได้นะครับ พอเราเลือก Account ของเราแล้วนะครับก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมา หัวข้อตรงนี้ ให้ท่าน พิมพ์ชื่อ Blogger ของท่านซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงภายหลังได้นะครับ ผมเปลี่ยนผม ใช้คำว่าสร้างสอนสร้าง Blogger นะครับ ที่อยู่ตัวนี้ ด้านหลังจะเป็น .blogspot.com ตัวนี้ท่านก็สร้างที่อยู่ของท่านขึ้นมานะครับเป็น URL ของท่านขึ้นมา ท่านก็ ลองสรรหาชื่อที่ท่านต้องการ นะครับ ผมใช้ชื่อคำว่า create blogger ลองดูนะครับ ว่าจะได้ไหมตอนนี้กำลังตรวจสอบขออภัยอยู่ที่อยู่บล็อกใช้ไม่ได้ผมก็จะเป็น create 007 ก่อนแล้วกันแล้วผมก็จะลบออกนะครับ ไม่ได้เหมือนกัน ทำไมเนาะ เป็นครูชันวิทย์แล้วกันนะครับ ที่อยู่บล็อกสามารถใช้ได้นะครับ ซึ่งถ้าหากไม่ใช้จริงๆ เราก็สามารถที่จะลบบล็อกได้นะครับ URL นี้ก็จะถูกลบไป ส่วนแม่แบบนะครับ แม่แบบถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะมีคำว่า template นะครับ ท่านก็สามารถที่จะเลือก รูปร่างรูปแบบที่ต้องการได้นะครับ เลือกไปก่อนนะครับ สักตัวหนึ่งนะ ผมเลือกเป็นบางเบาแล้วกันนะครับ สร้างบล็อก โอเคครับ ตอนนี้ การสร้างถือว่าเสร็จสิ้นแล้ว เหลือการตกแต่ง วิธีการถ้าท่านจะมาดูนะครับ หน้าที่จะแสดงจริงให้มาดูที่ดูบล็อก คลิกขวาแล้วก็เปิดลิงก์ในแท็บใหม่นะครับ ลองคลิกมาดูนะฮะเนี่ยท่านก็จะนี่คือหน้าบล็อกของท่าน ที่สามารถที่จะเอาลิงก์นี้ไปให้คนอื่นดูได้เลย โอเคครับ ทีนี้เราจะมาปรับแต่ง แก้ไข นะครับ เอาพื้นฐานก่อนแล้วกัน ไปใหม่ครับไปใหม่ เมื่อกี้ผมคลิกตรงรูป อันนี้คือสร้างโพสต์ใหม่นะครับ ดูภาพรวมนะฮะดูภาพรวม ในส่วนของภาพรวมนี้เป็นสถิติการเข้าดูเว็บ ของเรานะครับ มาดูตรงหน้าเว็บนะครับ หน้าเว็บ ไม่มีอะไรอยู่เลย โอเคครับ หน้าเว็บก็คือจะแสดงบทความต่างๆที่เราเคยสร้างไว้นะครับ รวมไปถึงอันนี้คือบทความที่เราสร้าง แต่ตอนนี้มันว่างเปล่าอยู่ ความคิดเห็นกรณีที่มีคนมาคอมเมนต์นะครับ สถิติตัวนี้พูดถึงเรื่องรายได้ ซึ่งเดี๋ยว part หลังจะพูดให้ฟังนะครับ สถิติการเข้าชมรายได้พวกนี้แคมเปญพวกนี้นะฮะ โอเคครับ มาที่รูปแบบครับ รูปแบบ อันนี้คือหน้าบล็อกนะ ผมจะเปิดสลับไปสลับมา หน้าบล็อกที่เราสร้างขึ้นนะครับ มันอยู่ที่รูปแบบ favorite icon นะครับ ตัวนี้เป็นตัว B ตัวนี้นะ มีอยู่แล้วด้านบนนะครับ แถบนำทางมีไหม จริงๆก็มีอยู่แล้ว โอเค นี่ไงครับ ส่วนหัว สอนสร้าง Blogger เนี่ยฮะ สอนสร้าง Blogger พอมาสไลด์ด้านข้างครับ เกี่ยวกับฉัน นี่ฮะ เกี่ยวกับฉัน ตัวนี้จะอยู่ในส่วนของรูปแบบนะครับ รูปแบบ โอเคครับ ถ้าท่านต้องการที่จะเปลี่ยนคำว่าการสอนสร้าง Blogger ท่านก็สามารถคลิกแก้ไข ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านสามารถที่จะ เลือกไฟล์รูปภาพได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมไม่ได้เตรียมไว้ แต่ถ้าหากท่านต้องการที่จะ เพิ่มนะครับ แต่ผมใส่คำว่า 007 แล้วก็กดบันทึก นะครับ ท่านมาดูส่วนนี้ครับพอเรา refresh ก็จะเปลี่ยนเป็น Blogger 007 เห็นไหมครับอันนี้คือส่วนหัว โอเคนี่คือการเริ่มต้นที่ท่านจะสร้างบล็อกท่านสามารถที่จะนำลิงก์นี้ไปเผยแพร่ให้เพื่อนดูได้ตอนนี้ไม่มีบทความ นะครับก่อนที่จะมาตกแต่งเราค่อยไปเรียนตกแต่งกันใน part หลังซึ่งวันนี้ผมมาสอนเรื่องของการเริ่มต้นสร้างเฉยๆแล้วก็จะขออนุญาตที่จะ พาทุกท่านเขียนบทความหนึ่งบทความลงไปนะครับ ท่านก็มาที่บทความใหม่ เห็นไหมครับชื่อโพสต์ท่านก็ อาจจะตั้งชื่อตามที่ท่านต้องการสมมติกรณีที่ท่านไปเที่ยวหรืออะไรก็ตาม ผมใช้โพสต์นี้นะครับผมบอกว่าเป็นการ เริ่มต้นงานสอนสมมติ โอเคครับตอนนี้ผมอาจจะบันทึกเขียนเรื่องราวต่างๆลงไปก็ได้ อะไรประมาณนี้ นะครับ จริงๆสามารถใส่รูปภาพนะโอเคเอาใหม่ สามารถที่จะแทรกรูปภาพนะครับอัปโหลดจากไฟล์จากเครื่องเรานะครับจากเครื่องเรา ผมขออนุญาตใช้ภาพนี้แล้วกันโอ้มันไฟล์ใหญ่ โอเค สมมติ เป็นรูปนกเพนกวินนะครับ โอเค หลังจากนั้นผมก็กด เผยแพร่ เสร็จแล้วครับบทความแรกของผมพอผมมา refresh โอเค ก็จะได้แล้ว นะครับกรณีที่มีคนมาคอมเมนต์เราเขาก็จะสามารถที่จะชมมา แสดงความคิดเห็นอะไรต่างๆนานาได้ นะครับประมาณนี้อันนี้คือการสร้างบทความท่านไปเที่ยวไหนมีเรื่องเล่าอะไรให้เพื่อนฟังท่านสามารถที่จะเขียนบรรยายลงไปได้ บางที Blogger เราไม่จำเป็นต้องหน้าตาสวยงามมากนักเท่าไหร่ ต่อไปเราถึงพัฒนาขึ้นก็ได้เพียงเนื้อหาของเราหรือคอนเทนต์ของเราน่าสนใจผมก็ว่านี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้การเขียนเรื่องราวการแชร์ประสบการณ์ของเพื่อนๆน่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ ผมชันวิศิอุดมจากกลุ่ม KruBank สอนคอมพิวเตอร์นะครับก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ